ภายนอกก็อยากได้ธรรมะก็อยากถึง มันจำเป็นจริงๆธรรมาภรณ์ อาภรณ์เป็นเครื่องประดับธรรมะคือสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่สงบเย็นสรุปนะ ถ้าผู้ใดมี ความจริงและก็มีความสงบเย็นเอามาประดับไว้ที่ใจ ใจของบุคคลนั้น เย็น เย็นสงบ เห็นไหม อันนี้ความจำเป็น และนอกจากนั้นพอหรือยัง สมเด็จพ่อยังตรัสต่อไปว่า เราสร้างเรือนให้กายอยู่ อย่าลืมสร้างเรือนให้ใจอยู่ด้วย เห็นไหม เราติดแอร์ให้กายเย็น อย่าลืม ติดแอร์ให้ใจเย็นด้วย เห็นไหมความจำเป็นนั่นนี่ ถ้าผู้ใดสร้างแต่เรือนให้กายอยู่ ไม่สร้างเรือนให้ใจอยู่ เราจะเห็นง่ายโกรธง่าย เครียดเร็ว โมโหร้าย อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้โมโหโทโสบางทีก็ด่าแหลกซะเลย เห็นไหม เคยเห็นเนาะ เห็นไหม อันนี้เขามีแต่เรือนกาย ติดแอร์ให้กายเย็นนอนในห้องแอร์ก็เครียดบางคน มึงมึง เห็นไหม นอนไม่หลับก็มี นอนในห้องแอร์ก็ยังนอนไม่หลับเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องสร้างเรือนให้ใจอยู่ติดแอร์ให้ใจอยู่ด้วย เรือนใจคืออะไร นอน กี่โมงแล้วนี่
กี่โมงแล้วเหรอคะ บ่ายสองสิบนาทีเจ้าค่ะ
บ่ายสามแล้ว
บ่ายสองสิบนาทีเจ้าค่ะ
โอ้มันไม่จบหรอกเนาะเอาเอาเอาจบ ตามเหตุนะ
<laughs> ค่ะ
เรือนใจคืออะไร ที่หลวงตาออกมาอยู่นี้ ต้องการสร้างเรือนให้ใจ อยู่ ให้พระมีโอกาสสร้างเรือนให้ใจอยู่ ติดแอร์ให้ใจเย็น ให้ญาติโยมเนี่ยมีเรือนใจ และโยมก็จะได้ติดแอร์ให้ใจเย็นด้วย เห็นไหม จิตใจมันจะเย็นได้ ต้องอาศัยภาวนา แบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่งสมถภาวนาหรือสมถกรรมฐาน เห็นไหม เจริญสมถภาวนาถ้าผู้ใดใช้ จะเป็นอารมณ์กสิณสิบอสุภะสิบก็ตามเป็นต้นนะนะ หรือเราจะดูดูร่างกายของเราก็ได้ หรือจะเพ่งภายนอกก็ได้ เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิเป็นฌาน ร่างกายเป็นพระเห็นไหม ร่างกายเป็นแม่ชีแม่พราหมณ์เป็นเณรเป็นญาติเป็นโยม แต่จิต เข้าถึงซึ่ง อุปริมะสงสาร คือพรหมโลก เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในสมาธิในฌานจิตมันจึงเย็นสงบ กิเลสทั้งหลายทั้งปวงถูกอำนาจสมาธิข่มไว้เรียบร้อยเลย เห็นไหม พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่สอบฝึกแม่ชีญาติโยม ลูกเณรพระแต่ก่อนนะ ฝึกตั้งแต่สามสิบนาทีได้สามสิบนาทีแล้วก็เข้าหนึ่งชั่วโมง เมื่อได้หนึ่งชั่วโมงฝึกให้ได้สองชั่วโมง ถ้าใครได้สองชั่วโมงก็ฝึกสามชั่วโมงจากสามชั่วโมงฝึกหกชั่วโมงเลย นั่งรวดเดียวหกชั่วโมงถ้าใครได้แล้ว ฝึกสิบสองชั่วโมง เมื่อได้สิบสองชั่วโมงแล้วฝึกยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าผู้ใดใครก็ตามเจริญสมถะภาวนาสำเร็จฌานอย่างนี้เรียกว่ามีเรือนใจประเภทที่หนึ่ง สงบ แต่ยังไม่แน่นอน ถ้าจุติสรุปนะถ้าจุติเพราะจิตที่มีฌานไปเกิดในพรหมโลก เมื่อ วีซ่า เข้าใจเนาะ วีซ่าพรหมโลกหมดลงพระพรหมก็ตกจากพรหมโลก ไปสวรรค์ก็ได้มามนุษย์ก็ได้ถ้าบาปไม่ผลลงนรกอีกก็ได้ คือยังไม่แน่นอน แต่ถ้าว่าผู้ใดเจริญสมถะภาวนาสำเร็จฌาน ตายเพราะจิตในฌานไปเกิดพรหมโลก อยู่ได้นานเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ บุคคลนั้นจะอยู่ เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกลักษณะนั้น ไม่ไม่อยากจะมีครอบมีครัวอะไรต่างๆและในที่สุดก็น้อมไปสู่ธรรม เจริญวิปัสสนาภาวนาบรรลุมรรคผลได้ง่ายขึ้น เห็นไหม เจ้าคุณศึกษามามากเรื่องเหล่านี้ ทีนี้ประการที่สองคือวิปัสสนาภาวนา วิปัสสนาภาวนานี้ เราสามารถนำไปสร้างเรือนให้ใจอยู่ได้ทุกเวลา คนส่วนมากที่ไม่เข้าใจนะหลวงตาที่สอนกรรมฐานมาเนี่ย ไปอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เหมือนกัน ก็จะบอกว่าฉันไม่มีเวลา ผมไม่มีเวลา ไม่มีเวลาปฏิบัติไม่มีเวลาภาวนา ความจริงแล้วไม่ได้ศึกษาดูเท่านั้นเอง ถ้าศึกษาดูแล้วเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีโอกาสภาวนาได้ทั้งหมด วิปัสสนาภาวนา ไม่เกี่ยวกับสถานที่สงบหรือไม่สงบไม่เกี่ยวนะ แม้จะเปิดเพลงเปิดหมอลำอยู่อะไรต่างๆก็ตาม ยกจิตมาที่หูได้ยินเนาะได้ยินหนอถ้าต้องการสมาธิก็เพ่งที่หู เมื่อเพ่งที่หูเพ่งไปเพ่งไปเพ่งไปขมักขณิกสมาธิเกิดส่งผลให้ถึงอุปจาระ อุปจาระเกิดต่อเนื่องส่งผลให้ถึงอัปปนาสำเร็จฌาน เมื่อจิตอยู่ในฌานธรรมก็ไม่รับรู้อารมณ์ภายนอกสงบอยู่เห็นไหมเรือนใจเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าว่าผู้ใดต้องการปัญญาเจริญวิปัสสนาภาวนาทีนี้ ถ้าได้ยินเสียงแล้วได้ยินเนาะจะได้ยินเนาะสังเกตรู้ว่าเสียงนั้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหม ดังนี้เป็นต้น ตั้งแต่ตื่นนอนพูดง่ายๆก่อนนอนกราบพระห้าครั้งเนาะ ใช่ไหมโยมผู้ถาม กราบห้าครั้งเนาะ เออเห็นไหม ทำไมจะกราบห้าครั้ง ปราชญ์ท่านแสดงไว้ จิตจะมีที่พึ่งอย่างดี พระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์สมบูรณ์อยู่ในจิตบาปแทรกยาก แล้วก็ประกาศลงครั้งที่สี่คือ บิดามารดา ตายแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกเห็นใบหน้าแววตาของท่าน เมตตาให้ชีวิตมา กราบลงครั้งที่ห้าครูประชาอาจารย์ ถ้าเรากราบพระด้วย สติปัญญาอย่างนี้ บุญเต็มหัวใจ เห็นไหม ที่พึ่งอย่างดีเลยจิตจะไม่วอกแวกหวั่นไหวได้ง่าย เมื่อกราบพระห้าครั้งเสร็จแล้วกราบลงที่หมอนนะ นอกนั้นสามครั้งแต่ก่อนนอนกราบลงที่หมอนนะห้าครั้ง แล้วก็เอนตัวลงไปนอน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 ภาวนาได้เท่านั้นเลย เห็นไหม เมื่อนอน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 ลงไปหัวถึงหมอนก็ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐาน กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งแต่ปลายผมถึงพื้นเท้าจากพื้นเท้าถึงปลายผมเป็นอารมณ์ของ กรรมฐานทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อเรานอนเรียบร้อยยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ท้องพองท้องยุบ เหนือสะดือประมาณสองนิ้วมือหายใจเข้าท้องมันจะเริ่มพอง เราก็บริกรรมภาวนาว่าพองหนอ เวลายุบลงก็ยุบหนอ พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอไปตามลำดับ สังเกตไปสังเกตไปมันจะหลับเวลาไหน ถ้าปรารถนาถึงธรรม มันก็ไม่ยากเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ง่ายเกินไป แต่ถ้าไม่เข้าใจเส้นทางพระนิพพาน ถึงทำได้ยาก เห็นไหม นี่ถ้าเราดูท้องพองท้องยุบทางพระนิพพานเป็นอย่างไร เวลามันท้องพองขึ้นละพองหนอ เวลายุบยุบหนอ ถ้าผู้ใดเห็นเพียงเท่านี้ กายสงบวาจาสงบนั้นคือศีลในองค์มรรค เห็นไหมเราไม่ได้สมาทานนะเกิดขึ้นเพราะเราสำรวมกายสำรวมวาจา แล้วตั้งสติไว้ที่อาการพองการยุบพองหนอยุบหนอไม่เผลอนั้นคือขณิกะสมาธิ ก็ได้แค่นั้นอันนี้ชื่อว่ายังไม่เข้าถึงเส้นทางพระนิพพานเลย ยังไม่เข้าถึงเลย แต่ถ้าผู้ใดสำเนียกลงไปว่าพองหนอ เกิดดับอย่างไร ยุบหนอเกิดดับอย่างไร สังเกตไปสังเกตไปอาการพองยุบเกิดดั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 บอย่างไรถ้าผู้ใดเห็นมันเกิดแล้วก็ดับ ยุบลงก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับนั้นคือปัญญา ทางไปสู่พระนิพพานเป็นเช่นนั้น เมื่อผู้ใดสังเกตไปสังเกตไปตามลำดับบางครั้งบางคราววิปัสสนาญาณมันเกิดขึ้น เพราะสติของเราสมบูรณ์โมหะมันจะอ่อนลงอ่อนลง เมื่อสติสมบูรณ์ขึ้นตามลำดับ มันก็จะเกิดพระไตรลักษณ์สรุปให้ฟังเลยนะ แต่ว่าอารมณ์ที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้าใจยาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านแสดงไว้ สั้นๆพูดให้ฟังนะ ผู้ที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ต้องผ่านญาณสิบหก เห็นไหม พูดให้ฟังสั้นๆเฉพาะวิปัสสนาญาณแปดข้อ อารมณ์ที่เกิดขึ้น สภาวะธรรมแปดข้อนี้นะ มันมีอยู่ทุกตัวตนคนสัตว์ชาติใดภาษาใดมีทั้งนั้นจะเจริญภาวนาหรือไม่เจริญภาวนามันมีของมันอยู่แล้ว เห็นไหม แต่คนไม่เข้าใจ ส่วนผู้เจริญวิปัสสนาภาวนาเมื่อสภาวะอันนั้นเกิดขึ้นมาสงสัยอะไรถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะชี้แจงให้ทราบว่าอันนี้คืออันนี้นะอันนี้คืออันนี้นะ เห็นไหม มันก็จะผ่านไปผ่านไปผ่านไป แต่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นแก่คนธรรมดาเนี่ย เราก็จึงเห็นอารมณ์ของคนมันอยู่อย่างนี้ หนึ่งฟังนะ สภาวะที่มีอยู่ทุกตัวตนของสัตว์ถ้าเจริญวิปัสสนาภาวนาสภาวะนี้เกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติเรียกว่าวิปัสสนาญาณแปดข้อ หนึ่ง เวลาภาวนาก็ดีมันจะร่าเริง บางครั้งพอเราภาวนาไปจิตใจมันแช่มชื่นเบิกบาน บางครั้งนะ แต่บางครั้งบางคราวพอภาวนาไปภาวนาไปภาวนาไปมันหงอยเหงาซบเซาอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากให้ใครมายุ่ง เคยเป็นไหม จะเจริญไม่เจริญเกิดนะ นี่ไม่ไม่อยากให้ใครมาหาไม่อยากคุยกับผู้ใดไม่อยากจะพูดกับผู้ใด จากนั้นไปมันจะเกิดความวิตกกังวลเกิดความกลัว ตกใจง่าย อะไรนิดอะไรหน่อยกลัวผีบ้างกลัวอะไรต่อมีอะไรบ้าง เห็นไหม อันนี้คือสภาวะทั้งหมดนะไม่ใช่จิตนะ ต้องแยกออกที่พูดให้ฟังทั้งหมดนี้ไม่ใช่จิตอารมณ์ที่เกิดร่วมกับจิต จากนั้นไปมันจะเห็นแต่ทุกอย่างเดียว ยืนก็เป็นทุกข์นั่งก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์อะไรอะไรก็เป็นทุกข์ ถ้าเลยจากนั้นไปเกิดอะไรเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเห็นไหม เบื่ออาหาร เบื่อหน้าคน เห็นคนหน้าเดิมแล้วมันเบื่อบางครั้งเห็นไหม โน เห็นไหม เพราะฉะนั้นการค้าการขายทุกอย่างจึงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆให้มันถูกต้องกับอารมณ์ของคน เห็นไหม จัดแล้วจัดอีกจัดอย่างนี้แล้วก็จัดอย่างนั้นจัดอย่างนั้นก็จัดอย่างนี้ เปลี่ยนอารมณ์ ถ้าคนเข้าไปเหมือนเดิมเหมือนเดิม มันเฉยๆแต่ถ้าเปลี่ยนที่แล้วก็อู้ ของใหม่วะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นห้างต่างๆหลวงตาไปนี่ ถ้านานๆทีไปหน่อยเปลี่ยนเลย เอาอันนั้นมาไว้ตรงนี้เอาอันนี้ไปไว้ตรงนั้นเปลี่ยนเรื่อยเห็นไหม เพราะฉะนั้นธรรมชาตินี้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง บางทีก็เบื่อธรรมะบางทีก็เบื่อคนนั้นเบื่อคนนี้บางทีก็เบื่อที่อยู่ที่อาศัยคนก็เลยชวนกันไปท่องเที่ยว เพื่อเปลี่ยนอารมณ์ เห็นไหม แต่หลักวิปัสสนาภาวนาถ้าเกิดความเบื่อก็ความเบื่อออกจากจิต เพราะจิตไม่ใช่ความเบื่อความเบื่อไม่ใช่จิต แต่คนไม่เข้าใจเลยมันไปตามอารมณ์ พระราชาจิตราชก็สั่งการไปที่ท่าน ไปเที่ยวตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง อารมณ์นั้นก็ตกไปมันก็หาย แต่ถ้าว่าเบื่อแล้ว ผ่านจากเบื่อเป็นยังไงทุรนทุราย มีแต่คิดอยากจะหนี ถ้าเกิดขึ้นแก่ภรรยาภรรยาก็ยังจะหนีจากสามีถ้าเป็นคนธรรมดานะ ถ้าเกิดขึ้นจากสามีสามีก็อยากจะหนีจากภรรยา ถ้าเกิดขึ้นกับลูกๆลูกอยากหนีจากพ่อจากแม่ ทำการทำงานอยู่ก็คิดอยากจะหนีอยากจะเลิก เห็นไหม อันนี้คือสภาวะที่มันมีอยู่เป็นอยู่ในชีวิตของคนทั้งโลก แล้วก็น้อยใจ สภาวะนี้นะคนคิดฆ่าตัวตายเพราะภาวะอันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ชี้แจงขึ้นกระดานเลยปีสามสองนะ เห็นไหม น้อยใจบางทีนั่งอยู่คนเดียวก็คิดไปคิดมาน้อยใจน้ำตาไหลเลย อยู่คนเดียวก็ น้ำตาไหล เห็นไหม ถ้าเลยจากนี้ไปสภาวะข้อที่ เจ็ด อันนี้เข้มแข็ง เห็นไหม ข้อที่หกเมื่อกี้นี้ที่พูดให้ฟังน้อยใจอะไรต่างๆเราพูดอะไรไม่ได้ บอกก็ไม่ได้ มันไม่รู้เป็นยังไงเขาไม่ยอมรับเลย เห็นไหม แต่ว่าข้อที่ เจ็ดนี่สภาวะที่เจ็ดเข้มแข็งขึ้นมาไม่กลัวอะไรใครจะด่าแล้วแต่เธอ ฉันจะอยู่ฉันจะทำ ใครไม่ทำฉันจะทำคนเดียว เห็นไหม นี่มันมีอยู่อารมณ์อย่างนี้ ประการที่แปดทีนี้สภาวะที่มันมีอยู่นะ มันอยู่กลางๆใครทำดีก็อืมใครทำไม่ดีก็อืม ไม่เป็นไร เห็นไหมเฉยเฉย ถ้าเรียกว่าสังขารุเปกขา เห็นไหม ถ้ามาถึงเฉยๆแล้วทีนี้ ถ้าบุญวาสนาบารมีไม่ พอความเพียรไม่เพียงพอก็ย้อนกลับอีกเหมือนเดิม ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่เพราะฉะนั้นอารมณ์คนแต่ละ วันแต่ละชั่วโมง มันจึงไม่ค่อยจะอยู่กับที่ มันไม่แน่นอน อันนี้พูดให้ฟังแต่ถ้าว่าถึงสังขารุเปกขาญาณเนี่ยนะถ้าวิปัสสนาญาณนะ มันก็จะทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นสงบ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายดีก็ธรรมดาไม่ดีก็ธรรมดาเห็นไหม เมื่อถึงตรงนี้ถ้าเจริญวิปัสสนาภาวนาวิปัสสนาญาณแก่กล้า ก็เข้าสู่มรรควิถี ก็จะเห็นท้องพองท้องยุบนั้นเร็วขึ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 ้น ดับวุบลงไป มันดับไปตอนยุบหรือตอนพอง เห็นชัดเลย หรือบางท่านบางคนก็เห็นท้องพองท้องยุบมันแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าเหมือนใจจะขาดแล้วก็ขาดวุบลงไป ขาดไปตอนไหนจำได้ หรือบางท่านบางคนเห็นท้องพองท้องยุบสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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 เบาถึงที่สุดขาดวุบลงไปก็จำได้ ทางไปสู่พระนิพพานมีสามเส้นนี่ ถ้าผู้ใดอยากถึงธรรม เด้อที่ถามถามสุดยอดเลย มันไม่จบง่ายนะนี่ ถามประเด็นเดียวนะนี่ เห็นไหม แต่ถ้าผู้ใดเห็นสภาวะเร็วขึ้นเร็วขึ้นก็ดีนะอันนี้ทางไปสู่นิพพานนะ ถ้าพูดตามหลักคืออนิจจังอนิจจังในภาวนามยปัญญาเป็นอย่างนี้ เร็วเร็วเร็วก็ขาดปุ๊บจำได้อันนี้ผ่านทางอนิจจัง ถ้าผู้ใดสภาวะท้องพองท้องยุบแน่นเข้าแน่นเข้าติดเข้าติดเข้ามันใจขาดขาดปุ๊บลงไปจำได้อันนี้ผ่านทางทุกขัง ถึงนิพพานเหมือนกัน แต่ถ้าผู้ใดก็ตาม ดูท้องพองท้องยุบสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้าช้าลงช้าลงพอสุดยุบหรือสุดพองวุบลงไปจำได้ มรรคผลนิพพานเกิด อันนี้เรียกว่าผ่านทางอนัตตา ภาวนามยปัญญาเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนเราเรียนมานะ ไม่เหมือนเราเรียนมา เห็นไหม ถ้าผู้ใดจำได้อย่างนี้ เวลาหลับมันหลับไปตอนไหนถ้านั่งภาวนาแล้วมันสงบไปตอนไหนจำได้ แต่ต้องมีสภาวะสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าผู้ใดจำได้อย่างนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเอง อันนี้เรียกว่าเข้าถึงธรรมมรรคผลนิพพานเกิด เห็นไหม เมื่อมรรคผลพระนิพพานเกิดครั้งเดียวเท่านั้นแหละ สมเด็จพ่อรับรองชีวิตบุคคลนั้นไปเลยว่า พระอริยะเจ้า เห็นไหม แปลว่าผู้ประเสริฐคำว่าผู้ประเสริฐเป็นอย่างไร อบายภูมิสี่ปิดอย่างสนิทเห็นไหม เคยทำบาปมาหลายภพหลายชาติหลายกับหลายการก็ตามชาติปัจจุบันนี้เคยทำบาปอะไรมาก็ตาม ขาดกระเด็นสิ้น เห็นไหม อันนี้ถ้าผู้ใดไม่ต้องการตกนรกนะวิปัสสนาญาณเกิดอย่างนี้ถ้าเรียกว่าสมุเฉทประหาร ถ้าพูดตามหลักเนี่ยการทำลายกิเลสมีสามระดับสามระดับเนี่ยสามระบบ หนึ่งตถางคประหารสองวิคัมพนประหารสามสมุเฉทประหารแต่อันนี้สรุปไปฟังเพราะเวลามันน้อย เห็นไหม ถ้าจำได้ถ้านั่งก็ตามนอนก็ตามนะ แต่ว่าห้ามจ้องนะ ห้ามเพ่ง แต่ถ้าว่าเราสังเกตเกิดดับอย่างไรเกิดดับอย่างไรสังเกตว่ามันเกิดดับอย่างไรเท่านั้นเอง เมื่อมันดับลงตอนไหนตอนยุบหรือตอนพองจำได้ระเบิดตูมหัวใจถ้าเรียกว่าวชิรูปมาธรรมาธรรมะอุปมาเหมือนฟ้าผ่า เมื่อเกิดขึ้นในจิตในใจของท่านผู้ใด บาปที่เคยทำไว้หลายภพหลายชาติหลายกับหลายการขาดกระเด็นเลย แต่ไม่ได้หมายความว่ากิเลสหมดทุกอย่างนะไม่ใช่ แต่บาปที่เคยทำมาที่จะลงสู่นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานหมดเลย เห็นไหม ประตูอบายภูมิสี่ปิดอย่างสนิทเลย เพราะฉะนั้นความแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มความผ่องใสแห่งจิตความสบายใจแห่งจิตจึงเกิดขึ้นแก่ผู้บรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล ดังที่กล่าวมาโดยย่อนี้ เห็นไหมเกิดอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานแน่นอน กำหนดชาติได้เลย นี่จำได้ครั้งเดียวนะ ถ้าจำได้ครั้งที่สองเกิดอีกอย่างมากชาติเดียว ถ้าจำได้ครั้งที่สามสำเร็จเป็นพระอนาคามีอริยบุคคล แม้ไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ แต่ก่อนที่จะจุติคือตายแม้ไม่ได้ฌานสมาบัติมาก่อนก็ตาม มรรคสิทธิญาณย่อมเกิดขึ้นเพราะการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้น เมื่อมรรคสิทธิฌานเกิดขึ้นฌานเสร็จสำเร็จแล้วมาแต่มรรคเกิดขึ้น ก็เข้าถึงพรหมโลกในสุทธวาสพรหมไม่กลับมามนุษย์สวรรค์ไม่ไป เจริญวิปัสสนาภาวนาในสุทธวาสพรหมนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ในสุทธวาสพรหมนั้นๆอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคนทั้งโลก พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เห็นไหม เพราะนั้นเราให้ทานรักษาศีลอะไรต่างๆก็ตามเลี้ยงบิดามารดาบำรุงมารดาบิดาสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์ภรรยาก็ตามเป็นต้นนะนะ อย่าลืมนิพพานะปัจจโยโหตุ ทุกครั้งไป ถ้าผู้ใดใครก็ตามไม่เข้าใจอย่างนี้ ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามามากขนาดไหนก็ตาม ชีวิตของเราทุกคนนั้นตามหลักธรรมสมเด็จพ่อตรัสเด้อ วัฏฏะสงสาร ทุกชีวิตย่อม หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ วัฏฏะแปลว่าวน ชีวิตทุกชีวิตย่อมวนเวียนด้วยอำนาจแห่งอะไรหนึ่งกิเลสวัฏ วนด้วยอำนาจของกิเลสสองกรรมวัฏเมื่อกิเลสเกิดขึ้นเป็นเหตุให้ทำกรรม เห็นไหม ประการที่สามวิปากวัฏผลแห่งกรรมเป็นอย่างไรชีวิตของคนหมุนไปตามนั้น ไม่มีสิทธินะ ทุกคนไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของใครนะ ทุกคนไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของตนเอง พระราชาราชินีไม่มีสิทธิ์ในชีวิตพระสงฆ์นิกร ทั่วโลกนะ พระสงฆ์นิกรก็ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของพระราชาพระราชินี สามีภรรยาไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกัน พ่อแม่ลูกไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกันแม้ชีวิตเราเองเราก็ไม่มีสิทธิ์เกิดมาเองแก่เองเจ็บป่วยเองแล้วก็ตายเอง แต่ว่า สมเด็จพ่อตรัสไว้ ถ้าผู้ใดใครก็ตาม เข้าใจชีวิตว่ามันวนเวียนอย่างนี้น้อมจิตไปสู่ธรรม ดังที่กล่าวมาแล้ว การวนเวียนก็สั้นลงสั้นลง เห็นไหม สงสารแปลว่าการท่องเที่ยว เห็นไหม เราทุกคนจึงชื่อว่าเป็นนักท่องเที่ยว ไม่ได้มาอยู่จริงๆนะ ต้องเข้าใจอย่างนั้น ใครจะอยู่ได้นานหรือไม่ได้นานขึ้นอยู่ที่พาสปอร์ตคือบุญ เห็นไหม พาสปอร์ตนั้นความจริงถ้าใครทำเป็นได้สี่ใบ สร้างความดีทุกครั้งได้สี่ใบ เข้าใจเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าใจได้ใบเดียว ทำตั้งแต่เกิดจนตาย ทำมากทำน้อยก็ได้ใบเดียว แต่ถ้าหากว่าผู้ใดใครก็ตามเข้าใจเรียกว่าญาณสัมปยุตตัง เห็นไหม สร้างสมอารมณ์คุณงามความดีทุกอย่างด้วยความดีใจและยังไม่พอยัง สร้างด้วยปัญญา ปรารถนาความพ้นทุกข์นั้นคือปัญญา เพราะฉะนั้นเราให้ทานรักษาศีลเป็นต้นสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุสั้นๆพาสปอร์ตได้สี่ใบ เห็นไหมกามาวจรบุญนี่ใบที่หนึ่ง มาท่องเที่ยวโลกมนุษย์สวรรค์ได้ ถ้าใครสร้างความดีล่ะเพียงแต่ว่าสาธุอย่างเดียวดีใจก็ได้แค่นี้ ถ้าผู้ใดสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ใบที่สองรูปาวจรบุญรูปประพรหมสิบหกชั้นเวลาเจริญภาวนาสำเร็จฌานได้ง่าย เห็นไหมสมาธิเกิดได้ง่าย ตายในฌานไปเกิดพรหมโลกได้รูปประพรหมสิบหกชั้น อรูปาวจรบุญใบที่สามเจริญอรูปกรรมฐานสำเร็จฌานไปเกิดในอรูปพรหมได้ อุปริมาสงสารนั้นนะนะ สงสารในเบื้องสูง แล้วก็ใบที่สี่ใบสุดท้ายโลกุตรบุญ โลกุตรบุญแปลว่าบุญที่เหนือโลก เห็นไหมคือพระนิพพาน นี่คนจะพ้นพ้นทุกข์ได้ต้องสร้างบุญกุศลบารมีธรรมน้อมจิตไปสู่พระนิพพานอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนิพพานะปโยโหตุนิพพานะปโยโหตุฝากทุกท่านทุกคนเอาไว้ พอเข้าใจเนาะ มีอะไรจะถามไหม
สาธุ
อาหาร ขอให้สรุปอีกทีหนึ่ง อาหารมีทั้งกายทั้งใจ แล้วก็เครื่องประดับ ทั้งภายนอกและ ภายใน
และเครื่องประดับใจ
ประดับใจ แล้วส่วนที่สามคือ
เรือนกายเรือนใจ
เรือนกายกับเรือนใจ อันที่สี่
ยังไม่จบ
เออยังไม่จบ
หมดเวลาหรือยังนี่
อยากฟังต่อ อยากฟังต่อ อยากฟังให้ครบ
อยากฟังต่อนะ
ฟังให้ครบ
เออเออเอา ฟังสั้นๆเนาะสั้นๆเนาะกี่โมงแล้วนี่
ไม่เป็นไร อยากจะฟัง